นึกว่า จะมา ชอบเรา เธอ ก็เอาเราเป็นสะพาน
เฮ้ย
ตีหัวหน้า
เฮ้ยมึงตีหัวหน้าไงเนี่ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
ไอเวรคณะนี้อยู่ยากแล้วหัวหน้ายังโดนตีเลย
ว่าโต
จะตีเขายังไงเนี่ยเขาหัวหน้านะเนี่ย
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกู
แล้วก็ไปตีเขาทำไมล่ะ
ก็แหมลอยหน้าร้อง โอ้มึงไม่เป็นเฮียอะไรนึกว่าจะมาชอบเราจะชอบมึงทำเฮียอะไรลูกมึง
เฉียวเชียว ฮะ
นี่
อะไรจ๊ะ
ลาองค์หญิงมากี่วันไม่ห้ามนางหวน
ลาราชการมากี่วันแล้ว
เจ็ดวันจ้ะพ่อ
นี่กี่วันแล้ว
เพิ่งสามวันเองฉันยังไม่ได้ดูแลพ่อเลยนะ
ไม่ต้องดู วันนี้กลับเลย
อ้าว พ่อพ่อ ได้ยังไงเนี่ยฮะ
กลับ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 เดี๋ยวนี้ด้วย
เดี๋ยวองค์หญิงถามหาไม่มีคนไทยกลับ
พอกันเลยทั้งสองคนเลยหุนหันพันเล่นมานั่นแหละเป็นไวยทองกันหรือยังไง
ก็กูเป็นพ่อของพ่อมึง เป็นเพื่อนพ่อมึง
ก็ได้พ่อฉันกลับก็ได้
อืม
แต่ฉันเพิ่งลางานมาแค่สามวันเองอะ
ทำไม
ฉันก็คิดถึงพ่อสิ
อืม
พ่อจ๋า
จ๋า
อยู่บ้านน่ะ
อืม
พ่อก็ดูแลตัวเองด้วยนะ
จ้า ขอบใจลูก
สุมามานกลับมาคราวหน้าจะมาทำกับข้าวให้พ่อกินนะ
พ่อ พ่อไม่ต้องห่วงหรอกนะยังไงมังลายจะยอยดูแลพ่อเองถึงแม้ว่ามังลายจะยังไม่ได้เข้าเมืองมังลายก็คิดถึงพ่ออยู่ตลอดนะจ๊ะ
พ่อจ๋า อยู่แถวนี้พ่อสัญญากับฉันนะว่าพ่อจะคิดถึงฉันทุกวันทุกวัน
ฉันสัญญากับพ่อเลยจ้ะว่าฉันจะคิดถึงพ่อทุกวันเลยนะจ๊ะ
นึกว่า จะมาชอบเรา เธอก็เอาเราเป็นสะพาน
เฮ้ย
ตีหัวหน้า
เฮ้ยมึงตีหัวหน้าไงเนี่ย
อยู่ไม่ได้แล้ว
ไอเวรคณะนี้อยู่ยากแล้วหัวหน้ายังโดนตีเลย
ว่าโต
จะตีเขายังไงเนี่ยเขาหัวหน้านะเนี่ย
หัวหน้าไม่ใช่หัวพ่อกู
แล้วก็ไปตีเขาทำไมล่ะ
ก็แหมลอยหน้าร้อง โอ้มึงไม่เป็นเฮียอะไรนึกว่าจะมาชอบเราจะชอบมึงทำเฮียอะไรลูกมึง
ทีหลังจะไปตีเขานะพ่อ
ทำไม
พี่เทพเนี่ยน่าสงสารกับเขาเลยลิเกทั้งคณะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาพวกเรามีค่าตัวพี่เทพมีค่าตัวที่ไหนล่ะ
ทำไม
เหลือเต็มเต็ม ทีหลังจะตี
เดี๋ยวกูตีมึงเลย